มือถือ Xiaomi เปิดแท็บเครื่องมือแบบนี้ออกมา แล้วจะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น มันทำยังไงมาดูกันคัมภีร์ Xiaomi HyperOS EP ที่ หก ในตอนแรกแท็บเครื่องมือจะยังไม่มีนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเราสอนเปิดตัวนี้ออกมาแล้ว ใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะ เข้ามาที่การตั้งค่า เลื่อนลงไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม การตั้งค่าเพิ่มเติม กดเข้าไปเลยครับ แล้วหาคำว่าเมนูลัดอยู่นี่ครับ เมนูลัดกดเข้าไปเลยครับ เปิดใช้งานเมนูลัดกดเปิดขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะได้ปุ่มแบบนี้ออกมา ลองกดดู ทีนี้เราจะมาตั้งค่าเมนูพวกนี้กัน เลือกปุ่มเมนูลัดกดเข้าไปเลยครับ เราจะสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมด ห้า อย่าง กดเข้าไปดูครับ มันก็จะมีตั้งแต่ Wi-Fi ข้อมูลมือถือบลูทูธปิดเสียง ล็อกมุมมอง ไฟฉายมีเยอะมากนะ มีถึงแอปพลิเคชันด้วย เราสามารถเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลย เราเลือกเสร็จแล้วมันจะมาแทนค่าเก่าตรงนี้ เลือกไปให้เหมาะการใช้งานตัวเอง ใครใช้อะไรบ่อยก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ การใช้งานจะสะดวกขึ้นเยอะมากๆเลย ซึ่งปุ่มนี้เราสามารถเคลื่อนที่มันได้นะครับ อยากให้วางไว้ตรงไหนเราก็ไปวางไว้ตรงนั้นเลย ที่มันจะไม่เกะกะมือเรา กรณีที่เราเซตเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ตอนที่เราเปิดขึ้นมามันจะเต็มจอเลย มันจะไม่เหมือนแถบเครื่องมือข้างๆ ที่เปิดขึ้นมาตอนแรกมันจะเป็นแบบหน้าต่าง Windows ใครที่มีมือถือ Xiaomi อยู่ในมือก็ลองไปเปิดตั้งค่าดูนะครับ มันทำให้เราสามารถเข้าถึงเครื่องมือได้ไวและสะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ